สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ตัว กล่องผ่าพิภพไททัน อะไรนะ Full color edition มาส่งกันแล้วเนาะเพื่อนๆ น่าจะได้กันวันนี้แหละ Full box color edition นะครับ ก็ถึงคราวเราต้องมารวบรวม หนังสือกัน <laughs> ซื้อมายังไม่เคยแกะเลย อันนี้ก็เอาจริงเอาจริงไม่ได้อยากแกะนะ ส่วนตัวผมอะจริงๆผมคิดว่า อาจจะซื้อเพราะผมชอบ seal ที่มันมาเป็น อย่างเงี้ย มี tag มี อะไรอย่างเงี้ย คือมีความเป็นมือหนึ่งอ่ะ คือเราชอบเก็บความเป็นมือหนึ่ง แล้วก็พอ ต้องแกะแล้วก็แบบ ยังไงยังไงไม่รู้ ก็เลยคิดว่าพอดีซื้อสองกล่องไว้สองกล่องก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ซื้อมาเก็บมือหนึ่งอีกสักชุดละกันนะแต่อันนี้เดี๋ยวจะเก็บลงกล่องให้เพื่อนๆได้ดู เนาะ อันไหนก็แก๊กก็แก๊กเราก็จะใส่มันก็ก๊อกแก๊กทั้งคู่เลยวะ โอเค คือของแถมมันมีมาเยอะตลอดนะ มันสี่เล่มจบใช่ไหม เดี๋ยวมันคืออะไรล่ะ มันคือผ่าพิภพไททัน Full color edition ซึ่งสี่เล่มเนี่ยมัน สี่เล่มสี่แถมมากันในกล่อง มันเป็นเล่มที่เขาพูดอะไร ดึงตอนพิเศษ ดึงตอนที่เขาเลือกนะครับ มาจากภาคหลัก นะภาคหลักทั้งหมดที่เพิ่งที่จบอะครับ ดังนั้น จำเป็นไหมที่ต้องมีชุดนี้เหรอ ก็เอาจริงก็บอกตรงก็ไม่ได้จำเป็นนะเนาะ เพราะเพื่อนๆ ถ้าใครที่สะสมเรื่องนี้ก็มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แต่มันเป็นของสะสม มันเป็นของพรีเมียมที่ คือถ้าแฟนเรื่องนี้ ก็คงต้องซื้อแหละผมว่าจะอีกหน่อยจะแพงจะหายากไหมผมว่าไม่หรอก ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็โอเค anyway เดี๋ยวมาลองแกะประกอบร่างกันแล้วกัน ไม่ต้องเสียเวลา มีอะไรบ้าง อะไรแกะจากเล่มอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ใครจำได้บ้าง เห็นนะ โอ้ นี่ไง มันบอก โอเค โอเค เริ่มต้น พอดี ข้อดีคือผมยังไม่ทันได้แกะ ก็เลย อะไรมากับอะไรก็จะยังอยู่ด้วยกันอยู่ นะ เล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งมากับ เล่มหนึ่งเห็นไหมเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งมากับ booklet ชื่อ The Beginning นะ booklet Beginning นะครับ เล่มสอง เล่มสองมากับโปสการ์ด อ่ะ อันแรกเป็น booklet อันที่สองเป็นโปสการ์ด แล้วก็อันสุดท้ายนี่มันเขียนบอกเลย อันสุดท้าย ทำอย่างนี้ หนึ่งชุดมีแฟ้มสามชิ้น assuming ว่านี่คือแฟ้มสามชิ้น นะ แฟ้มสามชิ้น สองสามได้จากร้านค้า โอเค ก็ แล้วสี่มากับ อะไรไม่รู้แต่เราเห็นข้างในก็ดีไม่เป็นไรมาผมซื้อ2ชุดก็ดีก็อะไรเพราะว่าเดี๋ยวของแถมทั้งว่าแฟ้มใส่ไม่ได้เดี๋ยวของแถมทั้งหมดเนี่ยพวกการ์ดพวกอะไรเนี่ยผมก็จะเอาใส่ไว้ในกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งก็จะใส่หนังสืออย่างเดียวนะ นั้นก็เรามาเริ่มกันแล้วกันครับ เราจะอะไรเดียวเราบอกว่าผมว่าเราแกะจากเล่มแกะกล่องก่อน แกะกล่องก่อนว่ากล่องเนี่ย มากับอะไรบ้างดีไหม แนะนำว่ากล่องเนี่ยมันเป็นถุงซิปซองแก้ว มี ถุงซิปซองแก้วมีกาวนะเพื่อนๆก็แกะ อนุถนอมนิดนึงเพราะว่ามัน reuse ได้หลังจากแกะแล้วนะครับปึ๊บ แกะเทปกาวที่ให้มาด้วยนี่ยังแกะได้ยังใช้ได้ต่อด้วยซ้ำไป ปึ๊บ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 เราแกะให้เพื่อนๆดู ป๊อป เห็นไหมตอนที่บอกคือมันเป็นซองแก้วนะครับมันเป็นซองแก้วถ้าเพื่อนๆแกะดีๆเนี่ย เดี๋ยวเอามาใช้ใหม่ได้ ไม่เสียแล้วก็มันขนาดมันก็จะเป๊ะกับ แวว <laughs> ตกบุบไหม ไม่บุบไม่บุบเก่ง ใช่ครับผม ดูสิ เฮ้ย มีอะไรเลยไหนดูสิ ก็ให้มีซอง โอ้โหในนี้ มีอะไรดูสิเราแกะกันเดี๋ยวเผื่อเราทิ้งอะไรที่เราไม่ควรจะทิ้งไม่มีอะไรนะนี่กระดาษ พิลเลอร์ธรรมดามีถุงซิปมาให้เพื่อ ผมว่าเดี๋ยวผมจะใส่ซองแก้วอยู่ดีใส่ซองแก้วแล้วก็ยัดเข้าไป น่าจะดีกว่าเดี๋ยวลองก่อนอันนี้เล่มสีนะครับ เล่มสี ในกล่องเนี่ยให้มาเล่มสีอยู่ด้านซ้าย ผมก็จะทำตามที่เขาให้มาแล้วกันเนาะ เล่มสีอยู่ด้านซ้าย อีกถุงซิปตัวนี้เนี่ยวิบูลย์กิจตัวนี้ผมว่าผมแกะไม่ได้แล้วแหละไหนดูที่แกะได้ไหม ก็แกะได้อยู่นะแถบอันนี้แกะได้ถ้าเพื่อนๆจะเก็บอะไรพวกนี้ก็เก็บได้ไม่เสีย ครับโอ้ยทำไมยุงกัด มีงูข้างในเล่ม3โอเคเล่ม3นะครับ เดี๋ยวดูว่าถ้ามีที่เหลือผมว่าผมใส่ซิปได้เลย เล่ม3ต่อไปเล่ม2ก็ดีที่ได้ประกอบร่างไปให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกัน เอาโปสการ์ดออกมาก่อนนะโปสการ์ดของไททัน หน้าตาเหมือนแฟ้มเลย หน้าตาเหมือนกับแฟ้มเลย ใส่เข้าไป ช้าหน่อยนะเพื่อนๆผมตัดต่อไม่เป็นอะ แต่ไป แต่จริงๆชุดนี้มีถุงเซียวนะ นั้นมีถุงเซียวอยู่แล้วเนี่ยผมว่า ไอ้ตัว ผมว่าเขาทำที่เผื่อมาให้ใส่ booklet ด้วยนะเพื่อนๆผมว่าเขาทำที่ใส่ เพราะที่เนี่ยเหลือแน่ๆคิดว่าน่าจะใส่ booklet ได้เดี๋ยวลองดู คิดว่าควรจะใส่ booklet ได้ booklet เป็นอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวดูดิไม่เคยเปิดกับเขาบ้าน booklet เป็นภาพสเก็ตของ อาจารย์แกนะครับของอาจารย์แก ฮาจิเมะอิซายามะนะนี่ดู booklet คือภาพสเก็ต ตอนแรกๆเลยล่ะโอเค สวยครับสวยมีปก2ชั้นไหมด้วยนะ โอเค สวยสวยเป็น booklet ที่ค่อนข้างจะโอเค นะครับเอาจริงนะถ้าต้องขายถ้าต้องเป็นราคาขายอ่ะ ไอตัวนี้กับ booklet ของ Summertime Rendering อันนี้สวยกว่าเยอะ แต่อันนู้นกลับมีราคาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน วิบูลย์จิตหลังๆเพิ่มราคาให้ตัวเองยากมากเลย นะดูรูปกันเนี่ยเล่มหนึ่ง full color จริงป่ะดูดิ full color แต่กระดาษ ไม่ได้มันอะไรนะเพื่อนๆกระดาษไม่มันเนี่ยเขาก็เลือกตอนพิเศษมาตอนเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเห็นไหมนี่สารบัญ ตอนที่เขาก็เล่มหนึ่งก็เลือกตอนที่46ช่องว่างตอนที่81สัญญาตอนที่69เพื่อนสนิท นะตอนที่90 95อะไรกันไม่รู้ ก็เนี่ยอย่างที่บอกเขาเลือกตอนแบบ ตอนตามชื่อหัวข้อเขาที่เขาคิดว่าสำคัญแล้วเขาก็เอามาใส่ มาทำเป็นเล่ม full color ตัวนี้ใส่ไปอย่างนี้นะเพื่อนๆแล้ว booklet ใส่ได้ สวยงาม วิธีใส่เราต้องใส่ booklet ทีหลัง booklet ก่อนนะครับ เล่มนี่นะวิธีใส่ผมเคยบอกแล้วเราจะใส่เล่มสุดท้ายตรงกลาง เรา เล่มสุดท้ายเราจะใส่ตรงกลางนะครับไม่ใช่เล่ม ตรงกลางเราจะใส่ท้ายสุด เรียบเรียงคำใหม่ อย่างเงี้ย เข้านะ สรุปคือเราต้องใส่อย่างนี้ เล่มนะครับนี่ ตึ๊บสวยไหมก็สวย ก็คู่คุณค่าคู่ควรแก่การเก็บรักเก็บสะสมนะเอาจริงอ่ะก็คู่ควรอยู่โปสเตอร์อีกที่มันมีกับโปสเตอร์โปสการ์ดกับแฟ้มเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงใส่ไปได้ไหม จะใส่ก็ใส่ได้นะเพื่อนๆเพื่อที่เป็นชุดถ้าอย่างนั้นเราก็เลยไม่ต้องแกะอันนู้น โอเคเราก็ได้ไม่ต้องแกะอันนู้นก็ใส่ไปข้างหลังก็ใส่ได้เพื่อนๆว่าผมว่านะแต่ตอนประเด็นคือ เพื่อนๆก็ยังมาติดตัวไอ้นี้อยู่ดีอะแฟ้มอะแฟ้มมันดันใหญ่กว่า แฟ้มมันดันใหญ่กว่าบล็อกอะ เก็บไงวะเนี่ยกลัวหายจัง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปคิดวิธีว่าผมจะเก็บยังไงก่อนดีกว่าแต่ ผมว่าผมไม่ยัดอ่ะเดี๋ยวจะเสียแล้วก็คงไม่เซียวแล้วแหละเพราะว่า อันนี้มีเซียวของมันอยู่แล้วอีกหนึ่งอัน ใส่เซียวในนี้ไป ไม่แน่นนะพูดถึงได้เดี๋ยว คือเซียวเนี่ยเซียวผมใช้ซองอย่างที่บอกผมไม่ชอบใช้ซอง ผมเป็นคนไม่ชอบใช้ถุงแก้ว ไอ้ถุงซิปผมชอบใช้ซองแก้วนะครับ ซองแก้วตัวเนี้ยก็จะใส่ได้ นะ10จำไม่ได้แล้วต้องไปดู แวก ว่าพังก่อนวิดีโอจบแน่ๆ ซองแก้วเนี่ยมันจะใส่ได้ประมาณ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเอาด้านไหนออกก่อนดีวะ ยากแหละยากแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆว่าไงดีผมคงจะใส่ตามที่เขาส่งให้มา1ถึง เล่ม1อยู่ด้านขวา เนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่10 นาทีแล้ว10 เล่ม4เดี๋ยวผมลองใส่ให้เพื่อนดูว่า1เล่ม1ซองเนี่ยใส่ได้2อันไหม แล้วก็ใส่ booklet ได้ไหมผมว่าได้ นี่นะครับ เล่ม3เล่ม4ใส่เข้าไปปึ๊บ นี่วิธีใส่นะเพื่อนๆใส่วิธีใส่เนี่ยเราก็จะรีดแปะตรงกลางนิดนึงแล้วก็รีดลมออกรีดลมออก รีดลมออก มันถึงบอกว่ามัน ไอเซียวถุงแก้วเนี่ยไม่ต่างกับถุงซิปนะวิธีทำถ้าเกิดเพื่อนๆยิ่งใส่เล่มเล็กอย่างของวิบูลย์กิจเลยแล้วเนี่ย ผมสามารถรีดลมออกได้แบบเกือบหมดอะรีดลมออกแล้วก็มันก็จะเป็นสุญญากาศพอๆกัน ผมบอกว่าไม่ต่าง นะเนี่ย นี้ปุ๊บร้อย นะ ใส่ได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวลองดูเพราะว่าที่ถ้าแน่นมากก็จะใส่ไม่ได้ ต้องลองดูครับ ลองดู ใส่ไม่ได้ก็ยกเลิก ใส่ได้ นี่นะเพื่อน ใส่ละมันก็จะปูดๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร ปูดหน่อยเรารับได้ถ้าไม่งั้นเพื่อนก็ ยัดคืนเข้าไปข้างบนเพราะที่ข้างบนมันเหลือที่ข้างล่างก็เหลือ ที่ข้างบนเหลือที่ข้างล่างเหลือ ก็เอาล่างสิ เข้าเดี๋ยวนะข้างบนเข้าไหม เข้าครับเรียบร้อย นะ เข้าใส่ถุงซิปก็ได้เดี๋ยวตอนยากมันจะอยู่ตรงนี้แหละว่า เล่ม2เล่ม1แล้วก็ เล่ม2เล่ม1แล้วก็ตัว บุ๊กเล็ตเนี่ยจะใส่เข้าซองไปด้วยกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน นี่1กับ2ก็ได้แน่นอน แต่เล่ม booklet เนี่ยสิ จะอัดเข้าไปยังไง booklet นี่สิจะอัดเข้าไปยังไง ถ้า booklet ใส่เข้าไปได้ด้วยเนี่ยจะสวยเลย แต่ผมกลัวว่ามันจะใส่เข้าไม่ได้นะนั่งทำกัน ลองดูลองดู เข้าได้แฮะ เข้าได้ จะแน่นไปหรือเปล่าลองดู เราก็ได้ไฟเอาพร้อมกันใส่ได้ครับพี่น้อง3เล่ม booklet กับหนังสือ2เล่มใส่เข้าได้คราวนี้ถัดไปก็มาดูว่ามันจะยัดเข้าลังได้ไหมถ้าเข้ากล่องบุ้ง กล่องจั่วปังนี่ได้ไหมนะเก็บมุมดีๆเก็บมุมดีๆหนังสือคุณจะได้ไม่ยับ ครับ แล้วก็เวลาใส่ข้างบนก็จะสวย นะครับตึ๊บตึ๊บแป๊บ พอยิ่งหนังสือยิ่งเต็มเนี่ยมันก็ยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะได้รีดอากาศออก นะครับอากาศก็จะได้ เหลือน้อยเต็มทีเวลาคุณใส่เข้าไป นี่นะครับ นี่นะครับ ฟับเข้าไปฟับเข้าไป ใส่ได้ไหมใส่ได้ชัวร์ใส่ได้ชัวร์ อึ๊บ ใส่ได้ชัวร์ ใส่ได้ครับจบเพื่อนๆตรงนี้อยู่ กี่ปีก็อยู่ไปเถอะเก็บอย่าให้โดนแสงแล้วกัน เก็บอย่าให้โดนแสงแล้วกัน นะเข้าสวยด้วยเข้าสวยด้วยนี่ดู ไม่ยื่นเห็นไหมเข้าสวยด้วยสุดท้ายคุณทำอะไร สุดท้ายคุณใส่คืนกล่องครับ ผมจำไม่ได้แล้วด้านไหนไปทางไหนวะ เอามาเถอะช่างมันใส่ไหม ใส่คืนเซียวเดิมมันครับ ใส่คืนเซียวเดิม แหม ไม่เร็วไม่เร็ว ปึ๊บให้ใส่คืนเซียวเดิม รีดอากาศออกรีดอากาศออกปั๊บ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  ใส่คืนเซียวเดิม คืนเซียวเดิมแล้วทำไมรู้ไหมตอนแรก เขาปะเขามีเทปอยู่ข้างบนครับ เราเอาเทปเดิมด้วยซ้ำไปนี่เทปเดิมด้วยซ้ำไปที่แกะผมแกะเมื่อกี้แกะดีๆแปะเข้าไป ฝับคืน เหมือนใหม่ไหมล่ะเหมือนใหม่ไหมล่ะ ไม่ค่อยเหมือนใหม่เป๊ะ <laughs> ไม่เหมือนใหม่เป๊ะเท่าไหร่ ฝีมือผมห่วยผมแกะกาวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แต่ก็ใกล้เคียงก็ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ผมแกะผมทำมุมตอนจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันไม่ค่อยตรง ไม่เป็นไรช่างมัน นี่ไง เซียวเดิม ใส่เซียวหนังสือทับไปอีกรอบนึงกันชื้นกันฝุ่นนะครับ แล้วก็ปิดใช้เซียวเดิมของมันกลับคืนเข้ามา ปักเข้ามานะ เป็นไงครับ ไม่เลวนะ ไม่เลวนะ ฝีมือฝีมือชมตัวเอง ชมตัวเอง อ้าว เดี๋ยวดิเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีตาวิบูลย์กิจอยู่ข้างล่างอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวทำไงดีทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะ อ๋อ มีอยู่ข้างนี้ มีอยู่ข้างนี้ เราบังเอิญว่าเรามีอยู่เว้ย เราก็จะเอามันเอาจากไอ้นี่แหละมาใส่เพื่อความขลัง นี่เรามีอันนึงที่แถมมากับเล่มอะไรสักอย่างนะเราก็จะเอามาปะตรงนี้เพราะเราใส่ผิดข้าง <laughs> เราจะมาปะตรงนี้นะครับทันจ้านี่ นี่ Full color boxset Attack of Titans สวยไหมครับ เรียบร้อย 17 นาทีพระเจ้าช่วยการประกอบร่างกล่อง boxset ผ่าพิภพไททัน Full color edition เนาะครับ